ในบทเรียนที่ เจ็ด นะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของทักษะในการเล่าเรื่องในแบบผู้นำ หรือ powerful storytelling ในการที่คุณนั้นเข้าใจการเล่าเรื่องนั้น มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าในการที่คุณเข้าใจว่าการเล่าเรื่องนั้นมันทำให้คนที่รับฟังเนี่ยมันเกิดการ engage หรือเกิดการมีส่วนร่วมทางอารมณ์ได้ เพราะว่าวันนี้ถ้าคุณเล่าเรื่องปกติในเชิงทฤษฎีอย่างเดียว กับคุณเล่าเรื่องที่มีการเล่าเรื่องและมีอารมณ์ หรือมีตัวอย่างที่ชัดเจนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยคนก็จะอินไปกับคุณได้มากขึ้น มันก็เลยเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่คุณจะเล่าเรื่องให้เป็น ในการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะทำให้คุณนั้นสร้างวัฒนธรรมในองค์กรได้ สร้างทีมได้ใช้ในการรันประชุมได้ มันเครื่องมือที่คุณนั้นจะดึงให้คนนั้นเปลี่ยนความคิดในการเล่าเรื่อง หรือการมีส่วนร่วมกับหัวข้อของคุณได้มากขึ้นด้วย สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือถ้าวันนี้ผมอยากเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง มีเรื่องของบริษัทบริษัทหนึ่งที่ทำบริษัทก่อสร้าง แล้วบริษัทก่อสร้างเนี่ยเขาอะมีประชุมปฐมนิเทศเด็กใหม่ทั้งหมดเลย โดย President เนี่ยที่เป็นหัวหน้าชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนรัน เพิ่งเอิญมีน้องคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็มาสาย President คนนี้เขาก็เลยตัดสินใจคุยเรื่องการมาตรงต่อเวลาเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงจากหนึ่งชั่วโมงที่สล็อตเวลาไว้ปฐมนิเทศ นั่นหลักๆเลยก็คือว่าคุณเห็นเลยนะครับว่า President คนนี้เขาให้ความสำคัญกับการมาตรงต่อเวลากับบริษัทก่อสร้างชาวญี่ปุ่น บริษัทนี้ สิ่งที่ผมจะบอกเลยก็คือว่าหลักๆเลยในบริษัทก่อสร้างบริษัทนี้เนี่ยถ้าคุณอ่ะเดินไปนะและเอามือไปจับ สีนะวันที่เขาส่งมอบเนี่ยสีอาจจะเปียกก็ได้นะแต่ส่งมอบงานตรงต่อเวลาทุกครั้งเลยเพราะวันนี้ถ้าคุณรู้ดีการเล่าเรื่องว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทก่อสร้างชาวญี่ปุ่นนะที่ทำงานตรงต่อเวลากับคุณฟังเรื่องเล่าว่า President ให้ความสำคัญกับการมาตรงต่อเวลา จนขนาดว่าใช้เวลาของการปฐมนิเทศเล่าเรื่องการมาตรงต่อเวลาเนี่ยคุณเห็นเลยไหมครับว่าสองอันแตกต่างกันและคุณอาจจะเชื่อมต่อกันได้มากขึ้นก็ได้งั้นการเล่าเรื่องเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเชื่อมต่อกับเรื่องเล่าหรือแนวความคิดได้ดีมากขึ้นด้วย นี่แหละครับคือความสำคัญในการเล่าเรื่อง แล้วองค์ประกอบในการเล่าเรื่องที่ดีมีอะไรบ้าง สิ่งที่เป็นองค์ประกอบก็คือว่าคุณต้องมีต้นกลางและก็จบ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเด็น ประเด็นว่าคุณจะเล่าเรื่องนี้เรื่องอะไร ไอ้ต้นเนี่ยมันก็คือบริบทที่คุณจะเล่า กลางเนี่ยมันต้องมีขึ้นลงนิดนึงตั้งแต่ปัญหาที่เจอและทางแก้ที่มันเกิดขึ้นได้ และตอนจบก็คืออาจจะเป็น happy ending หรือว่าจุดที่จบได้ดี องค์ประกอบต่อมาก็คือตัวละครที่อยู่ในเรื่องเล่าเรื่องนี้ ต่อมาคือความละเอียดของการเล่าเรื่องว่าให้คนอื่นเขาเห็นภาพตาม และสุดท้ายก็คือเรื่องอารมณ์ที่เกี่ยวข้อง ว่าในเรื่องเล่าเรื่องนี้คุณเองหรือคนฟังเขาจะได้รู้สึกอารมณ์อะไรบ้างในการเล่าเรื่องเรื่องนี้ งั้นองค์ประกอบพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคือส่วนประกอบในการเล่าเรื่องเรื่องให้แต่ละเรื่องเนี่ยเขาฟังและเขาอินไปตามคุณได้ดี สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เรื่องเล่าเนี่ยมันช่วยให้คนอื่นในทีมของคุณเกิดแรงบันดาลใจได้ เขาจะรู้เลยว่าเออเรื่องเล่าเรื่องนี้เล่ามาแล้วเขาอยากจะเปลี่ยน อย่างเช่น คุณอาจจะเล่าเรื่องว่ามีแม่บ้านคนหนึ่งทำงานได้ดีจนโดนโปรโมทกลายเป็นหัวหน้ากลายเป็นผู้จัดการสาขานั้นเลยจากแม่บ้านนะ หรือบางทีแอดมินที่แพ็คของได้เก่ง ช่วยน้องเซลล์ตอบจนขึ้นมาเป็นหัวหน้าเซลล์ได้งั้นเรื่องเล่าพวกนี้เป็นเรื่องเล่าที่คุณเห็นเลยว่าถ้าคุณเล่าแล้วเขาเห็นภาพตาม เขาอยากจะมีแรงบันดาลใจ และมีความรู้สึกที่เข้าใจและอยากเปลี่ยนแปลงตามเรื่องเล่าของคุณได้ เรื่องเล่าของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดของคนในองค์กรได้ เรื่องเล่าของคุณอาจจะทำให้คนที่มีคอนฟ lict มีปัญหาร่วมกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันได้ หรือเรื่องเล่าของคุณอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่เอาไว้สอนให้คนนั้นเข้าใจบางอย่าง มากขึ้นก็ได้ งั้นการเล่าเรื่องมันสำคัญมากในการทำให้คนนั้นเข้าใจและเห็นภาพตามไปกับคุณได้มากขึ้น ก็อยากให้คุณลองเอาการใช้เทคนิคการเล่าเรื่องไปเปลี่ยนแปลงการเป็นผู้นำให้ดีขึ้นของคุณครับ